คุณมิ้งครับ
จริงๆเป็นคนชอบศิลปะตั้งแต่เด็กแล้วค่ะอาจารย์อย่างเราอ่ะมิ้งว่ามันง่ายเพราะว่าเอ้ยเราเราไม่ได้มีอะไรมาก่อนแล้วแบบเราต้องดูแลหลายอย่างมันเลยมีแรงผลักดันอยู่แล้วส่วนตัว
แล้วตอนนี้นะครับแขกรับเชิญของเราแล้วครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณมิ้งครั
เย้
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อาจจะแปลกตาสักหน่อยนะครับวันนี้ไม่ได้อยู่ในห้องส่งนะครับมิสาวันนี้พามาเลยครับพามาอยู่ในคลาสจริงๆปกติเราจะสัมภาษณ์ในห้องส่งใช่ไหมแห้งแล้งครับวันนี้พามาพบกับเด็กจริงๆเลยครับว่าไม่เคยสอนหนังสือมาก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ไม่เคยค่ะ
ครับ ไม่เคยวันนี้มาในฐานะผู้แบ่งปันประสบการณ์และเป็นครูคนหนึ่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้เป็นการเรียนการสอนนะครับโดยแขกรับเชิญพิเศษนะครับวันนี้ห้องนี้ได้รับเกียรติมากจากพี่มิ้งของเรานะครับอ่ะเราเริ่มอ่ะพี่อยากจะพูดอะไรกับเด็กก่อนไหมครับ
ก็ยินดีค่ะที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้นะคะก็มีอะไรสามารถแชร์กันได้เลยเดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน
และตอนนี้นะครับคุณครูมิ้งก็พร้อมแล้วนะครับที่จะวันนี้จะสวมบทบาทจากการเป็นพิธีกรนะครับเป็นดาราวันนี้มาเป็นครูบ้างนะครับเริ่มจากคำถามแรกที่จะแบ่งปันประสบการณ์ได้เลยครับ
อืม มานิสาขออนุญาตเริ่มคำถามแรกเลยนะคะอยากทราบว่าพี่มิ้งในวัยเด็กเนี่ยมีความสามารถหรือว่าเก่งในเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ ในวัยเด็กเหรอมิงว่าคือมิงไม่ได้เป็นคนที่เก่งอะไรมากๆขนาดนั้นนะอาจจะมีแบบว่าเรื่องวาดรูปเรื่อง
อืม อืม
อืม
การระบายสีเออเป็นความชอบมากกว่าประมาณเนี้ยค่ะ
เป็นการชอบ อืมเป็นความชอบ อืมแล้วมันปรับใช้อะไรได้ในชีวิตประจำวันในปัจจุบันของเรานี้บ้างไหมคะ
ก็มีช่วงหนึ่งคือมิ้งมิ้งอินมากกับการแบบว่านั่ง
ศิลปะ อืม
drawing ทั้งวันแบบ
อื ม
อืม
ติดๆเลยถือเพจใหญ่ๆอะไรเงี้ยตอนแรกมิ้งก็คิดว่าเออมันพอตอนนั้นเลิกเรียนไปก็คิดว่ามันคงไม่ได้มาช่วยอะไรกับเราในปัจจุบันแต่จริงๆแล้วมันช่วยนะในเรื่องของการแต่งตัวหรือว่าเรื่องของการวาง compose ต่างๆในการทำเพจหรือว่าแบบการแต่งตัวไปท่องเที่ยวด้วยให้มันดูเข้ากับคอนเทนต์นั้นๆเวลามิ้งไปงานไปอีเวนต์เงี้ยค่ะบางทีเราก็ต้องจัดการตัวเองด้วยเรื่องพวกนี้ก็ช่วยได้ค่ะ
อืม ครับทราบว่าตัวเองชอบเกี่ยวกับการวาดรูป drawing ตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ
ใช่ จริงๆเป็นคนชอบศิลปะตั้งแต่เด็กแล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าที่บ้านก็จะเป็น
อืม
feel แบบเอ๊ะแล้วเรียนศิลปะเรียนวาดรูปไปแล้วทำอะไรเก่งได้ขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่าทางที่บ้านมันเนี่ยเขาไม่ได้เป็น
อืม
feel เอ่อยัดเยียดทุกอย่างให้เราไม่ได้เรียนร้องเพลงไม่ได้เรียนเต้นคือไม่ได้อะไรขนาดนั้นค่ะเป็นอารมณ์แบบว่าอ่ะชอบอะไรก็เรียนเรียนแล้ว
อืม
อืม
ทำอะไรคิดด้วยนะแต่ตอนนั้นมินก็ค่อนข้างลังเลเหมือนกันว่าเราเราจะทำงานในวงการเราจะ cast งานหรือว่าเราจะทำกิจกรรมด้วยหรือเราจะวาดรูปหรือจะอะไรกันแน่คือเหมือนมันเป็นช่วงที่สับสนก็เลยเลิกเลิกเรียนตรงนั้นไป
อืม
แต่ก็เป็นสิ่งที่ชอบแหละ
อืม ผมเชื่อว่าน้องๆที่ดูอยู่หลายคนรวมถึงน้องๆในนี้ด้วยนะหลายคนก็ชอบเกี่ยวกับการ drawing เกี่ยวกับการวาดรูปอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องมีการค้นหาตัวเองแต่ว่า
ค่ะ ใช่แต่จริงๆมิ้งคิดว่ามิงมิงก็มิงก็เสียดายเหมือนกันนะคะถ้าสมมติตอนนั้นแบบเรียนไปจนสุดเลยอ่ะมันน่าจะเป็นอะไรที่ที่ติดตัวเรามาจนวันนี้แล้วความจริงคนเราไม่ไม่จำเป็นต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งซะทั้งหมดอะค่ะคือเราสามารถทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันได้แต่ให้
อืม อืม
อืม
มันดีไปหมด
คุณมิ้งทำหลายอย่างเนาะที่เห็นเป็นพิธีกรก็เป็นดาราก็เป็นนักแสดงก็ได้ถามว่าทำหลายอย่างนี่ประสบการณ์สอนอะไรเราบ้างครับ
ประสบการณ์ของการทำงานใช่ไหมคะก็คือมิ้งเป็นเป็นพิธีกรด้วยแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ก็ทำดีเจมีเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ทำเพจส่วนตัวนะคะแล้วก็มีขายเสื้อผ้าออนไลน์ด้วย
อืม ครับ อืม
คือมันมีหลายอย่างมากทำให้การ manage เวลาน่าจะเป็นเรื่องที่ที่มิ้งได้มากที่สุดแล้วก็สำคัญมากที่สุดในการใช้ชีวิตตรงนี้ค่ะ
อืม
อืม
ก็หลายๆครั้งเนี่ยก็อดหลับอดนอนเหมือนกันแล้วก็ใช้เวลาไม่ค่อยพอแต่ว่าเราก็คือความจริงมิ้งใช้เวลาไม่ค่อยเหมือนคนอื่นค่ะแต่ก็จะ
เออ
manage แบบแปลกๆอย่างเช่นว่าพอเรียนจบมาแล้วคือเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเข้าห้องเรียนตอนเช้าแล้วมิ้งก็จะทำงานตอนกลางคืน
อืม ครับ
แล้วก็นอนเช้าเสร็จแล้วก็ตื่นมาอีกทีเที่ยงแล้วก็ออกไปทำเพจต่ออะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
อืม
คือเราก็จัดการเวลาของตัวเอง
เรื่องของ เพราะฉะนั้นน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับเรื่องของการจัดสรรเวลาเพราะเด็กๆก็มักจะบอกเสมอว่าอุ้ยการบ้านเยอะอุ้ยทำอะไรไม่ทันเลยเพราะฉะนั้นเอาประสบการณ์จากพี่มิ้งนะเรื่องการแบ่งจัดสรรเวลาในชีวิตประจำวันนะครับไปปรับใช้ด้วยคนทางบ้านด้วยนะครับดูแล้วก็ไปปรับใช้นะครับ
จริงๆ ถ้าตอนเรียนอ่ะคือเราก็ไม่ได้สามารถทำได้ขนาดนั้นนะคะหมายความว่าตอนเรียนเราก็จำเป็นจะต้องนอนเร็วหน่อยคือเที่ยงคืนก็คือเต็มที่แล้วแหละเพราะตอนเช้าก็ต้องตื่นมาใหม่แต่ว่าโอเคพอเรียนจบไปมาเวของการทำงานแล้วเนี่ยเรามีเวลาเต็มที่แล้วเราทำงานในแบบฟรีแลนซ์คือเราเราสามารถจัดการเวลาของตัวเองได้เราก็เลยทำแบบนั้นได้
อืม อืม ครับ โอเคนะครับ
ขอย้อนกลับไปตอนที่พี่มิ้งบอกว่าทำเพจทำ
ค่ะ
YouTube ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นมีแรงบันดาลใจในการทำเพจมาจากไหนอะคะ
อืม
ก็ง่ายๆเลยคือมิ้งทำเพจท่องเที่ยวชื่อ Yumigo Travel นะคะก็เป็นแรงบันดาลใจก็คือการที่เราชอบเที่ยวเนี่ยแหละเมื่อก่อนเราก็ไปเที่ยวอย่างเดียวโดยที่เหมือนเราไม่ได้อะไรกลับมาพอหลังๆเราก็รู้สึกว่าเราเที่ยวบ่อยมากเลยอ่ะแล้วในขณะเดียวกันเราก็ทำหน้าที่เป็นนักแสดงเป็นพิธีกรอยู่แล้วด้วยทำไมเราไม่เอาสิ่งที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้แล้วเรา happy อ่ะมาแบ่งปันให้คนอื่นได้รู้บ้าง
อืม อืมอืม
ครับ
เราก็เลยเริ่มจากแรกก็คือไปบาหลีค่ะแล้วก็ไปถ่ายเก็บรูปต่างๆก็คือตามมุมที่เราชอบเหมือนกับไปถ่ายรูปลง ไอ จี ปกติค่ะแค่แบบว่าเน้นวิวมากขึ้นเน้นสถานที่ให้คนอื่นเห็นมากขึ้นเสร็จแล้วก็เอามาลงเพจดูแล้วกลายเป็นว่า
อืม
feedback อันแรกมันก็แชร์เป็นหมื่นเลยก็คือแชร์ดีมากเออทุกคนชอบอะแล้วพอเราอ่านคอมเมนต์อย่างเงี้ยคนก็เอ้ยแล้วไปยังไงเอออันนี้แนะนำดีมากเลยเขาจะได้ไปเที่ยวตามหรือว่าหลายๆคนที่ยังไม่ได้มีประสบการณ์กับการไปตรงนั้น
อืม ครับ อืม
แล้วกลายเป็นว่าการท่องเที่ยวของเรามันมันเป็นความ happy ขึ้นเหมือนเราไม่ได้แค่ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็จบไปแค่ตรงนั้นแต่ว่าเรามีรูปภาพที่จะมาเล่าให้คนอื่นฟังด้วยแล้วเราก็ได้แชร์ความรู้สึกกับคนอื่นไปด้วย
อืม
ต้องถามเด็กๆก่อนว่าเด็กๆคนไหนชอบทานขนมบ้างยกมือหน่อยครับใครชอบกินขนมบ้าง
มีใครไหมพี่ก็ชอบ
ก็เกือบทุกคน
ทุกคนเลย
ทุกคน รวมทั้งมัสยอน
พี่มิ้งชอบไหมคะ
<laughs> มิงชอบมากคือมิงกินขนมแทนข้าวได้บางทีเออได้ค่ะแต่คือบางครั้งเราเราต้องควบคุมน้ำหนักเหมือนกันแล้วเราอยากกินขนมมากอะแล้วขนมก็แป้งข้าวก็แป้งถ้าเราเลือกได้เราก็เลือกกินขนมดีกว่า
อืม <laughs> อืม เราก็เลยเลือก <laughs> นี่
ขนมที่คุณมิ้งชอบทานได้ข่าวว่าเป็นพวกขนมหวานต่างๆเนี่ยชอบอะไรเป็นพิเศษไหม
ชอบอะไรเป็นพิเศษจริงๆคือเยอะมากค่ะคือแทบจะทุกขนม
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
บลูเบอร์รี่ชีสเค้กบราวนี่มีอะไรอีกอะคือนึกชื่อไม่ออกละอะคัสตาร์ดเค้กแครอทคือทุกเค้กอะก็อะไรที่เป็นขนมหวานอะมิ้งชอบหมดเลย
อืม แล้วถ้าเปรียบตัวเองเหมือนขนมหวานเนี่ยพี่มิ้งจะเปรียบตัวเองเป็นขนมหวานอะไรคะ
ขนมหวานเหรอเป็นบราวนี่มั้งเพราะว่าเราว่าข้างนอกอะที่คนมองเข้ามาในใน
อยากรู้อยากรู้
way การทำงานเขาอาจจะเห็นว่าเออมันมันดูสดใสมันดูหวานหวานอะไรก็คือดูเป็นขนมหวานแต่ว่าจริงๆแล้วมันมันขมนะข้างใน
อืม อืม
<laughs> มันเหมือนกับว่าคือขมเนี่ยหมายความว่าในในเรื่องราวชีวิตในสิ่งที่ต้องรับผิดชอบคือมิ้งก็เหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะที่มิ้งทำหลายอย่างเพราะว่ามิ้งมิ้งดูแลคนทั้ง
อืม
อืม
ครอบครัวแล้วก็ดูแลตัวเองมาตั้งแต่แบบมห้าแล้ว
ครับ
มันก็เลยคิดว่าบราวนี่น่าจะใช่เพราะมันมีทั้งความหวานทั้งความขมจะบอกว่าการที่เราแบบที่ที่มิ้งไม่ได้เกิดมาสบายหรือว่าเราลำบากตั้งแต่เด็กๆเนี่ยค่ะมิ้งว่ามันเป็นข้อดีนะ
อืม
อืม
มิ้งมิ้งชอบตรงนี้เสมอเลยเพราะว่าสิ่งที่ทำให้มิ้งมีทุกวันนี้หรือว่าตั้งใจทำงานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำทุกอย่างที่สามารถทำได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเราเราไม่ได้มีขนาดนั้นนะแล้วเรารู้ว่าเราต้องดูแลใครบ้างเรามีอะไรที่เราต้องรับผิดชอบบ้างมันทำให้เราแบบเหมือนกับพุชมีแรงในการผลักดันตัวเองทุกๆวัน
อืม
ก็นักเรียนก็ฟังไว้นะลูกเด็กๆทางบ้านฟังไว้นะครับว่าชีวิตของเราเกิดมาไม่เหมือนกันนะเพราะ
ใช
ใช
ฉะนั้นอย่างพี่มิ้ง
่
่
ต้องไม่ได้สบายก็คือลำบากมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ
อืม
คือจริงๆ
เพราะฉะนั้น
อืม
คนคนที่เกิดมาครบคนที่เกิดมาแบบมีเงินอยู่แล้วไม่ได้ผิดแต่มิ้งแค่รู้สึกว่าคือยิ่งยิ่งคนที่มีอยู่แล้วแล้วมีกำลังที่จะผลักดันตัวเองในการทำธุรกิจหรือทำอะไรให้มันมากกว่าที่ตัวเองมีอยู่มิ้งว่ามันยิ่งยากนะมันก็คืออันนั้นอ่ะยิ่งเก่งเลยอ่ะแต่
อืม อืม
อืม
ว่าอย่างเราอ่ะมิ้งว่ามันง่ายเพราะว่าเอ้ยเราเราไม่ได้มีอะไรมาก่อนแล้วแบบเราต้องดูแลหลายอย่างมันเลยมีแรงผลักดันอยู่แล้วส่วนตัวอืมแล้ว
อืม
อืม
คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะคิดว่าเป็นข้อดีนะคะ
การช่วยเหลือพี่มิ้งได้ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้หรือว่าที่ไหนมาบ้างไหมคะเคยเป็นจิตอาสาหรือว่าอะไรมาบ้างไหมคะ
จิตอาสาก็ทำทำอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะถ้าสมมติว่าเจอใครที่เขาลำบากหรืออะไรเงี้ยเราก็จะไปช่วยเขาในรูปแบบของถ้าแบบเขาขายของเราก็ไปซื้อของเขา
อืม อืม
คือเราก็พยายามอุดหนุนแบบถ้าร้านนี้ดูดูมีเงินอยู่แล้วหรือว่าคุณลุงคนนี้ที่นั่งอยู่ที่พื้นแต่ว่ามันเหมือนกันอะคือเราก็ไปช่วยคนที่อาจจะดูว่าลำบากกว่าแต่เราก็ทำทำอยู่ของเราทุกๆวันนะคะหรือว่าถ้ามีเพื่อนหรือมีคนรอบตัวที่ลำบากเราก็ยินดีที่แบบจะช่วยเขาเต็มที่ในแบบที่เราสามารถช่วยได้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองก็ได้อาจจะเป็นแบบกำลังใจ
อืม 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 อืม
สุดท้ายแล้วนะครับอยากให้พี่มิ้งของน้องๆเนี่ยนะครับฝากข้อคิดดีๆสักหนึ่งข้อ
ก็เผื่อน้องๆในอนาคตละกันค่ะของมิ้งที่มิ้งคิดอยู่ตลอดก็คือการซื่อสัตย์ต่ออาชีพแล้ว
อืม
อืม
อาชีพจะตอบแทนเรา
เหมือนเหมือนเหมือนการสอนอย่างหนึ่งนะคือเป็นคุณครูมาถ่ายทอดนะประสบการณ์นะครับการสอนให้สมบูรณ์ต้องมีการปฏิสัมพันธ์อ่าคุณครู
อืม
อ่าได้เลยค่ะ
เล่าแล้วคราวนี้ถึงช่วงปฏิสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวมัสยอดอาจจะมีจะมีคะแนนพิเศษให้นะครับอ่าขอเชิญลูกศิษย์ที่น่ารักนะครับยกมือถามหน่อยจากห้องสี่และห้อง
ค่ะ
มีใครมีคำถามอะไรบ้างไหม
หกนะครับ มีใครมีคำถามไหมเชิญครับยกมือถามได้อ่ะ
นั่นแหละยกมือยกแล้ว
อันนั้นมีที่เรียน
อ่าอ่า
ยกแล้ว
หรือไง
อันนั้นทำท่าทำท่าเหมือนเหมือนจะยกแต่ไม่ยกนะครับพูดได้เลยครับพูดได้เลยอย่าไปกด
ยกแล้ว
ก็
อะไรครับพูดได้เลย
ก็เวลาช่วงตอนเด็กอะครับเวลาว่างทำอะไรครับแล้วช่วงเวลาใกล้ๆสอบมีวิธีการเตรียมอ่านหนังสืออะไรยังไงครับ
อ๋อดีมากดีมาก
อืม
อืมโอ้โห
โอเค เพราะนี่ใกล้สอบเหมือนกัน
ช่วงช่วงการสอบ คือบางครั้งเนี่ยมิ้งถ่ายละครตั้งแต่แบบมห้ามหกมันก็จะมีช่วงที่เรา fail fail เหมือนกันค่ะเหมือนกับว่าเราช่วงแรกๆเราจัดการเวลาไม่ได้แล้วเราก็แบบงงมากแต่ว่าสิ่งที่มิ้งรู้เลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอะคือเราต้องมีเพื่อนเพื่อนที่ดีที่แบบคอยช่วยเสมอ
อืม ครับ
บางครั้งมิ้งอาจจะไม่ได้เข้าคลาสครบหรือว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้เรียนได้ทุกๆวันเลยค่ะอาจจะมีหยุดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเพื่อนก็จะคอยบอกว่าเออเราเราขาดอะไรเราติดตรงไหนมิ้งว่าคือคนเราไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งคือคนเรียนเก่งทุกคนไม่ใช่คนที่
อืม
success คือบางคนไม่ไม่ได้เรียนเก่งเลยเขา success ในชีวิตการทำงานหรือว่าในชีวิตทั้งหมดของเขาก็มีแต่แค่แบบว่าเราไม่ไปเกเรเกเรเราไม่ได้
ครับ
อืม
ไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อนแค่นั้นก็พอค่ะแล้วก็รู้ว่าเราชอบอะไรแล้วทำอันนั้นนะให้เต็มที่คือหาทางของเราให้เจอแล้วเราก็ทำตรงนั้นให้ดีที่สุด
จำไว้ว่าคนที่เก่งไม่จำเป็นต้อง success คนที่ success คือคนที่ซื่อสัตย์มีวินัยและมุ่งมั่นในทางของเรามากกว่านะครับวันนี้อัสสัมชัญธนบุรีนะครับต้องขอบคุณอย่างสูงครับน้องมิ้งครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ปรบมือให้
ะ
ค่ะ
พี่มิ้งด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ